สวัสดีครับ ผมนายสายชน ตันมันทอง กำนันตำบลหนองตากยา อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ตำบลหนองตากยา ได้รับรางวัลโล่พระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สำหรับตำบลเข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดีเลิศระดับจังหวัดประจำปี พ.ศ. 2566 เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 2567 ผมเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนตำบลหนองตากยา เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาท สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้สำหรับกระผมและพี่น้องประชาชนตำบลหนองตากยา ความโดดเด่นด้านศักยภาพของตำบลหนองตากยา ใช้พื้นที่ตำบลเป็นฐานการพัฒนาภายใต้กลไก เครือข่ายผู้นำการเปลี่ยนแปลงระดับตำบล และกลไก 7 ภาคีเครือข่าย ในขบวนการขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็ง จนเป็นตำบลที่มีขีดความสามารถในการบริหารจัดการ ประชาชนมีส่วนร่วมตามหลักประชาธิปไตย มีความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางปฏิบัติ อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม และเศรษฐกิจฐานรากมั่นคง โดยบูรณาการความร่วมมือทุกภาคส่วนในพื้นที่ ร่วมกันขับเคลื่อนงานพัฒนาไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น Change for Good เพื่อต่อยอดขยายผลตำบลเข้มแข็งให้เกิดผลสัมฤทธิ์ที่เป็นรูปธรรม และสามารถตอบสนองการแก้ไขปัญหาและความต้องการของประชาชน ให้ครอบคลุมทั้ง 3 มิติ คือ มิติด้านความมั่นคง มิติด้านความมั่งคั่ง มิติด้านความยั่งยืน
พระราชสีห์ปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาดไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวี บำบัดทุกข์ บำรุงสุขทันท่วงที พี่น้อง องถิ่นไทยนี้ จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา
ผู้ว่านำทีมเร่งรัดพัฒนาจังหวัดปลัดลำดับงาน
อบตอบจเทศบาล ผู้ใหญ่บ้านและกำนันในอำเภอ
จับมือทำงานร่วมกันให้ทุกวันดีขึ้นเสมอ
ส่งเสริมสร้างสรรค์ให้เธอ ใส่ผ้าไทยกันให้สนุก